อ่ะ ส่วนถ้าเป็น in process กับ final ก็มี สาม ข้อเหมือนกันนะ ข้อที่ หนึ่ง ครับ แผนการตรวจของคุณนะครับ ข้อที่ แปดหกหนึ่ง นะ แผนการตรวจของคุณนะครับ จะต้องสอดคล้องกับ Control Plan อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะ Control Plan บอกว่าต้องตรวจตรวจจุด A สาม ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวอร์เนียในการตรวจบันทึกผลลงในแบบฟอร์มนั่นนี่นะ หน้างานจริงก็ต้องตาม Control Plan ด้วย ไม่ใช่ คิว ซี ไปสุ่มตรวจ ห้า ชิ้นต่อล็อต Control Plan บอก สาม ชิ้นต่อชั่วโมง อันนี้ไม่ไม่เหมือนกันแล้วนะ ดังนั้นนะฮะแผนการตรวจต่างๆ จะต้องสอดคล้องกับ Control Plan นะครับ ของเราเจอปัญหานี้ไหมฮะ Control Plan เขียนอย่างหนึ่ง คิว ซี ก็สุ่มอีกอย่างหนึ่งไม่มีนะครับ ก็เหมือนกันนะ โอเคนะครับ โอเค แผนวิธีการตรวจต้องสอดคล้อง Control Plan นะครับ อีกข้อหนึ่งครับ เรื่องของการตรวจมิติ ตรวจ Dimension เงื่อนไขของ IATF บอกว่า คุณต้องตรวจทุกขนาดของมิติครับ ก็คือตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ all drawing หรือที่เรียกว่าการตรวจ layout อย่างน้อย หนึ่ง part number หนึ่งครั้ง นั่นคืองานของคุณ ใน drawing มีทั้งหมดกี่จุด คุณต้องตรวจให้ครบทุกจุด อย่างน้อย หนึ่ง part number หนึ่งครั้ง ซึ่งคุณสามารถที่จะตรวจช่วงของงานใหม่ new model ก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าลูกค้าไม่ได้ขอนะ แต่ตามเงื่อนไขของ IATF เราต้องตรวจไว้นะครับ ต้องตรวจเก็บเอาไว้ฮะหนึ่ง part number ต่อครั้งนะหนึ่ง part number หนึ่งครั้งนะครับ ยกเว้นลูกค้ากำหนดความถี่เป็นอย่างอื่นนะหมายเหตุนะครับ ความถี่ในการตรวจ layout กำหนดโดยลูกค้า นั่นคืออาจจะมีลูกค้าบางรายที่บอกว่าคุณต้องตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ all drawing ครับ อย่างน้อย หนึ่ง part number หนึ่งครั้งต่อปี ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอจะเป็นพวกไอ้พวกงานปั๊มนะฮะ งานปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าก็จะมีบางรายก็บอกว่าเอ้ยคุณต้องตรวจ all drawing หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง หนึ่ง part number หนึ่งครั้งต่อปีนะหรือยกเว้นกรณีมีการ change เกิดขึ้นก็ต้องมีการตรวจใหม่นะครับ ข้อนี้นอกจากการพูดถึงการตรวจ layout นะครับ ยังพูดถึงเรื่องของการทดสอบด้วย functional test ซึ่งคุณต้องกำหนดหัวข้อทดสอบลงใน control plan นะครับ และทำการทดสอบตามที่ระบุเอาไว้ใน control plan ตามความถี่ที่กำหนดนะครับ และต้องเก็บผลการทดสอบเอาไว้ให้ลูกค้าตรวจด้วยนะการทดสอบนะบางบางหัวข้อ test แล้วก็จะมีการ test ทุกสัปดาห์ หรือ test ทุกครั้งที่มีการตรวจงาน หรือบาง test ก็อาจจะปีละครั้งก็มีพวกไอ test fatigue อะไรต่างๆนะครับ ดังนั้น งานแต่ละตัวครับมันมีการทดสอบอะไรบ้าง คุณจะต้องระบุหัวข้อทดสอบให้ครบถ้วนลงใน control plan กำหนดความถี่ด้วย และต้องทำการเก็บบันทึกไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นการตรวจ layout และทำการ test เนาะอีกหนึ่งเรื่องครับของการตรวจงานนะครับ นั่นคือนะการตรวจเรื่องของ defect การตรวจเรื่องของ appearance การตรวจงานนะครับ Product Quality มีแค่ สาม อย่างเท่านั้นจำมาจำไว้เลย หนึ่ง การตรวจในเรื่องของ Dimension ขนาดกว้างยาวหนาสูง สอง การทดสอบ ทดสอบ Function Test ทดสอบ Performance Test Tensile Hard นง Hardness ต่างๆนะและ สาม ครับ ตรวจแล้วตรวจเรื่องของ Defect เรื่องของ Appearance สภาพผิวต่างๆ งานของเรามีการตรวจเรื่องของ Defect ไหมครับ ตัวตำหนิต่างๆมีเนาะโอเค ทีนี้ถ้าตรวจเรื่องของ Defect นะครับ แปดหกสาม เขาระบุไว้เลยว่า ในการตรวจ Defect ของคุณ คุณต้องเตรียมอะไรบ้าง มีทั้งหมด สี่ เรื่องนะ หนึ่ง ทรัพยากรและแสงสว่างต้องเพียงพอและเหมาะสม ไอ้ทรัพยากรคืออะไร มีพื้นที่มีโต๊ะอะไรต่างๆนะครับให้พนักงานใช้ในการตรวจและแสงสว่างต้องเพียงพอที่จะเห็นสเปคเห็นอะไรฮะเห็นตำหนิของงานชัดเจน บางองค์กรก็จะกำหนดไว้เลยว่าจะต้องแสงสว่างจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ลักเจ็ดร้อย ลักนะ หรือถ้าคุณไม่กำหนดเป็นตัวเลขก็เอาเป็นว่าแสงสว่างของเราเนี่ยพนักงานเอางานกับตัว Master Sample หรือ Limit ครับมาเทียบเคียงกันเห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะครับ สองครับ คุณต้องมีชิ้นงานแม่แบบชิ้นงานต้นแบบที่เราเรียกว่าอะไรฮะ Master Sample Limit Sample เอาไว้สำหรับให้พนักงานทำการตรวจเทียบเคียง ซึ่ง Master เหล่านี้นะฮะคุณควรที่จะคุณต้องทำมาตั้งแต่ช่วงของการ approve พี แพ และให้ลูกค้าเซ็น approve ไปด้วย ว่า defect แบบนี้โอเค defect แบบนี้ เอ็น จี นะครับประมาณนี้นะ และที่สำคัญนะครับ Master เหล่านี้นะ อย่าใช้แล้วใช้เลย ต้องมีการบำรุงรักษา มีการเก็บ มีการควบคุม และมีการประเมินด้วย ประเมินยังไง อย่างน้อยปีหนึ่งคุณเอาตัว master มาทำการตรวจดูหน่อย ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือไม่ สีมันเพี้ยนไหม มันเป็นตำหนิหรือเปล่า สนิมมันกินไหมนั่นนู่นนี่ครับนะไม่ใช่ทำมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็ยังแขวนใส่ถุงอยู่เลยนะห้าปีก็ยังใช้อยู่ ตรวจด้วยนะครับนะว่ามันยังใช้ตรวจเทียบเคียงได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็โอเคใช้ต่อ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องทำตัวใหม่นะครับ เสริมเข้ามา และอีกข้อนึงครับสำคัญเลย พนักงานที่ตรวจในเรื่องของ appearance ครับ เรื่องของทักษะ skill มีความสำคัญมากนะการตรวจ appearance มันยากกว่าการตรวจ dimension ตรงไหนฮะ dimension พนักงานอ่านจากอะไร อ่านจากตัวเครื่องมือถูกไหมยิ่งจะเป็นเครื่องมือวัดที่เป็นดิจิตอลง่ายเลย อ่านตัวเลขจบ แต่ appearance ครับ อ่านจากอะไร อ่านจากสายตาของพนักงาน เทียบกับ limit เนาะบางทีมี limit เทียบก็ยังตัดสินไม่ถูกเลยว่าเฮ้ยตกลงจะให้ผ่านไม่ผ่าน ดังนั้นคุณต้องมีหลักฐานที่ยืนยันความสามารถของพนักงาน เช่นนะฮะบันทึก โอ เจ ที ในเรื่องของการตรวจงานที่ตรวจเทียบกับตัว master ตัว limit นะครับ บันทึกแล้วต้องมีการประเมินผลด้วยนะ ประเมินผล ประเมินผลจนมั่นใจว่าพนักงานสามารถตัดสินงานดีเป็นงานดี และงานเสียเป็นงานเสียนะหนึ่งนะมี โอ เจ ที ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจงานสองนะครับ ประเมิน attribute อาร์ แอนด์ อาร์ ของ เอ็ม เอส เอ ในส่วนของ เอ็ม เอส เอ นะครับที่อาจารย์บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นการประเมินทักษะของของผู้วัดใช่ไหมฮะ การวัดงานมันจะมีเรื่องของการวัด dimension และก็วัดเรื่องของ appearance เนาะในส่วนของ appearance นะครับเขาเรียกว่าการประเมิน attribute อาร์ แอนด์ อาร์ นะเป็นการประเมินโดยคุณจะต้องเตรียมงานดีงานเสียและงานก้ำกึ่งให้พนักงานทำการตรวจนะก็จะมีหลักมีเกณฑ์ไว้ให้นะครับนะท่านใดสนใจเรื่องของ เอ็ม เอส เอ ก็ไปดูในในช่อง YouTube อาจารย์นะครับ อาจารย์ลงมาไว้นะครับ โอเคครับ นี่คือนะประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตรวจ in process และ final ของเรามีครบไหมฮะทั้งหมดนี้ครบไหมจุดไหนที่คิดว่าต้องเข้าไปเสริมหรือต้องเข้าไปดูอีกรอบนึงว่ามันมันสมบูรณ์หรือเปล่า หรือมันครบถ้วนหรือเปล่ามีไหมฮะหรือทุกอย่างเรา perfect เลย perfect ทุกอย่างเยี่ยม อาจารย์ตอบแทนให้